เสมาเพชรกู้ศรัทธาจากแฟนมวยชาวไทยได้สำเร็จหลังยิงหมัดซ้ายฟ้าผ่าปิดบัญชีแค้นโมฮัมเหม็ด ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ หลังจากต้องนอนกอดความเจ็บช้ำและคาใจจากการพลิกล็อกพ่ายให้กับโมฮัมเหม็ดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเสมาเพชรก็ลุกขึ้นจากความผิดหวังและเก็บข้อผิดพลาดมาปรับปรุงตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อนับวันรอล้างแค้นกระทั่งได้โอกาสแก้มือสมใจ โดยเกมการแข่งขันในครั้งนี้เสมาเพชรโชว์พลังหมัดซ้ายฟ้าผ่าอันเป็นเครื่องหมายการค้าตอกหน้าโมฮัมเหม็ดลงไปนับอย่างรวดเร็ว แม้อีกฝ่ายจะลุกขึ้นมาสู้ได้แต่ก็ไม่วายโดนนักชกชาวไทยเดินสาวหมัดชุดใหญ่จนร่วงลงไปกองกับพื้นครบสามนับและถูกจับแพ้ ที เค โอ ไปในที่สุดซึ่งเสมาเพชรได้เล่าย้อนถึงวินาทีเผด็จศึกพร้อมทั้งเผยแผนเด็ดที่เตรียมมาเพื่อสางแค้นจอมแสบร่างโย่งรายนี้โดยเฉพาะ จุดอ่อนของโมฮัมเหม็ดเขาเป็นนักมวยที่ป้องกันตัวได้หลวมครับผมก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขและก็นำมาพลิกแพลงใช้ในไฟต์นี้พอระฆังดังขึ้นผมก็ดูคู่ต่อสู้ก่อนว่าครั้งนี้เขามาสไตล์ไหนผมพยายามรอบวกหมัดซ้ายอย่างเดียวเลยครับหลังจากที่กรรมการยุติการชกในใจของผมรู้สึกโล่งมากเลยครับเพราะเราถอนแค้นได้สำเร็จและปิดเกมได้ในยกแรกที่ผ่านมาผมมีความกดดันหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่เชียร์เราก็มีเยอะคนที่วิจารณ์เราก็มีเยอะ ผมก็เก็บมาเป็นแรงผลักดันในครั้งนี้หลังจากจบการชกผมก็เข้าไปขอโทษโมฮัมเหม็ดแล้วก็บอกให้เขากลับมาสู้ใหม่ซึ่งเขาก็โอเคครับ เป้าหมายต่อไป เป้าหมายต่อไปผมจะเจอใครในวันก็ได้ครับแต่ตามหลักแล้วผมต้องเจอกับฟิลิเป้โลโบซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะได้เจอกับเขาในไฟต์ต่อไปครับหลังจากที่เขาเพิ่งแพ้มาผมอยากให้กำลังใจเขาให้กลับไปฟิตซ้อมและกลับมาสู้กันใหม่ครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟต์ที่เพิ่งจบลงไปนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ